สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพามาใส่กุ้ง
สอบเท่าไหร่วะเม็ดน้อยน่ะ
ฝอยนะครับ
350 เม็ดใหญ่บ่มีเตี่ย
เมิด นี่ล่ะพอได้ปลาน้อยได้กิน เอ้า เอา บอกปลาเชื่อหรอก มึงสิมานอนกับพัดลมหาหยังดอก นอนหั่นละ
มันเคยนอน มันสบาย
เกินไป
ผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ให้ปู่เฮ็ดให้ครับ ส่วนผมก็สิเอาไปวางดักนะครับ จักสิได้บ่ได้ก็บ่รู้คือกันครับ
ไก่เหลืออีกก่อน ไก่เฮ็ดได้
อยู่พร้อมกับย่าสัน
เดี๋ยวบ่
เย้
แล้ว ดิ้นตกอุเปรตแล้ว ไปกันครับ
ว่าไปปลดตาเข่งกัน ไถใส่แอบไว้ ไถปลาเขาออกมานั่นแหละ ไอ้ที่อยู่น้ำ
ดีไหม
ช่วงนี้หน้าฝนน้ำล้นสาครับ ปลาก็บืนไปนาเพิ่นนะครับ
มา เอาพี่โอไป ไป มา
เข้าไปทางไหน
ได้ยังไงอยู่สิ
จะยกขึ้น
อ๋อ นี่
น้ำอยู่นั่นน่ะ
ใส่กุ้ง
ห้ามตั้งเลิก โอ้ย รอฟังกว่าไปมุมทั้งทิศเหนือนะ อันนึงกะไว้กับไม้ไผ่ต้นนาบานนั่นน่ะ
มา
แล้วก็มานี่พี่นี่ ไอ้แพทบ่กล้า ไอ้บ่ลงอ่ะ
เอากล้องมาใกล้ๆ นะ
เอาไอ้ไม้ดัน ถึงๆ ปานนั้นได้ไหมเนาะ
เอามันก็บ่ถ่วมมันนี่เด้
โอ้ เขาบ่ให้มันถ่วมฮอดไอ้อันนั้นดอกลูก
กุ้งมันออกบ่ อันเนี้ย
มันสิโดดเข้าเด้
โอ้ ไก่ยกขึ้นมาเปียงควางมันเข้าก็มีอยู่
ก็นี่แหล้ว นี่ป้องเข้านี่
เออ
ให้มันถ่วมบ่
ก็ให้มันถ่วมมันนั่นล่ะ
เออ ก็เอาลงถ่วมแล้วเด้เมื่อกี้น่ะ
แล้วก็เอาไม้ดัน
เอาที่เราสบายใจดีกว่า
เอาบ่เล่นเนี่ย รอดกันลง บ่เข้ากับซื้อเท่านั้น ไม่มึงนี่ยังถ่วมหัวเลยพี่นี่
ยังไป ย่านปลาเข้าอยู่ กุ้งมันที่เข้าปะเนี่ย
บ่เข้าก็ไปซื้อมาใส่ซั่นดัว
ให้มันแก่ถ่วมหัวอาหารกับคนนั้นก็พอแล้ว
โอ้พี่นิด วันนี้ยังถ่วมหัวไอ้แพท
เดี๋ยวบอกเลย
ไอ้แพท วันนี้ถ่วมหัว
ย่างพุ่น ย่างพุ่น ฟังพุ่นเนาะ
ลึกบ่ลึกบ่ อย่ามาเบียดนี่เอาปลาออก จะได้ปลานี้เขาไม่ได้
อู้ ลงลึกแต่ว่า เขีย ว้า สองอ่ะ
เอาพอเฮาเอาสารหยังมากินบ่คือว่าพ่อ
นี่ก็เบ็ด ฝรั่ง ส่วนเพิ่นนี่ครับ เบ็ดไม้ไผ่ เกี่ยวล่วง เกี่ยวเป่า เกี่ยวเป่า แม่น
ตัวไง
ในที่สุดเราก็ได้ครับ
นะ มันสิรุนแล้ว
บอกไงวะ
แน่นอนแล้วพอกันเด้อ
สุดยอด
โอ้
เดือนสามแล้ว
บ่เบิ่งนี่ตอดเด้อ
บ่ต้องปลดยาก
บ่ต้องปลดยากเพราะมันสิรุนแล้ว
ตัวใหญ่เลย
เสียบข้างล่างเนาะ
ข้างบน
ฟังเป็นหมอลำกันแล้วกันนะคะวันหน้ากำลังวันต่อไปกันแล้วกันวันวันมาเลยจ้ะ
คือบรรยากาศอยู่หลังบ้านครับ หลังบ้านผมเองครับ
นะคะผลงานกลอนลำก่อนนี้นะคะเป็นการเขียนกลอนลำโดยคุณพ่อคำเกินทองจันทร์นะคะบริษัทโซชาดิโอเป็นผู้จัดจำหน่าย ฟัง
อื้อหือ
เล่นใจไล่วัน กูไปหาเอาทางหาเด้อ
มันสิมาบ่เนี่ยปลา มันสวยแล้ว ฝนลิ้นมาอีกแล้ว มันเหมือน
ใส่มันก็บ่เล่นเอา
บ่มาดอกมันเศร้าพุ่นละ ลอยอยู่พุ่นน่ะ ไกลๆปลาท้อง
มันย่านโฟกัส
มันพุ่นละมันขึ้นอยู่
สิแต่มันเว้ย
ปลาน้ำทิ่ม
เอาอีกแล้วปูวิดอีกแล้ว โอ้
เบิ่งว่านหัวหามจังสิมาพุ่นน่ะ มันจะปลาน้ำทิ่ม นี่ไก่มันบ่กล้าเข้ามาดอก นี่เนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
เนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยโฟกัสเอาแม่ละ
ต้องแหมันแหมาวัน
จัดการเลย ว้า
เออมันก็ฮู้กับความเหมือนกันละอันใดเบ็ดอันใดอันหัวอาหารน่ะ
มันฉลาดเนาะ
มันฉลาดด้วยกันแหละ
ปากกระจามอ่ะเขาเมา ยิงเขา
โอ้มีตัวเผือกพร้อมสีขาวแล้ว
บอกแล้ว เลยก็ยังอันนี้อยู่ที่นี่บ่ได้มัน
นั่นน่ะ เอ้าปลาที่มันขาวเลย
ปลาเผือก
ผลมันอยู่ในป่า ปลาสลิด โอ้นี่ปลาสลิดอยู่นี่เต็มเลย กลุ่มปลาสลิดอยู่ทั้งพี่กลุ่มปลาสลิดเลย มันนี่ปลาเผือก
เคยสิเด็ดเทียนึงเนี่ย
โอ้โห
สามสีด้วย มันมีสามสีนะจะปล่อยมัน
เดี๋ยว คนละ
สีดำ
อืม
สีส้มแล้วก็สีขาว เนี่ยปลาสลิดเนี่ยปลาสลิดดู ไปคน
เอาเจ้าบอกเอาถ้วยมาแบ่งกันคือบอกให้แบ่ง
เบิ่งเอาไอ้ ตัวยังบิ๊กเลย
ถ้วยบ่อื่นไปย่างหา
โอ้มามัน พ่อเขียนไปแล้วเขียนไป
มันเริ่มยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้มันหยานมันอยู่ไกลๆ มันสลัดนะ เดี๋ยวมันก็ยับเข้ามา
อย่าไปไหนเด้อเอานี่ใส่ไว้ที่ตัดไป
ปีหน้าเจ้าก็ได้กิน
ไว้
เสียบเอาด้วยเนี่ย
อุ้ยโตจัง
ตัวยังบิ๊กเลยนั่นตัว
เสียบไป
มันโลกว่าเพิ่นว่าตัวนี้
เอามากินเขาเลย
อ๋อพี่นี่
มันยังว่าเอาเข้ามาเนี่ย เอาเข้า
มันอยู่ในป่าหลาย
บ่ฉันบอกเข้ามาดอก
บ่กินข้าวเลย โอ้ ปลาเข่า
ฉันมา ฉันบอกเข้ามาแต่เห็นนายแล้วบ้านคือเขารถที่ล้างมัน
เข้าไปติดตามช่องพี่นี่ก็
เดี๋ยว
เออนี่มันมั่วได้สิ
เดี๋ยว
คนมาว่าตรงนี้
หัวหาลงมาเลย
มือนะ
ผู้ติดตาม7 คน
กูสิว่านดิ บ่ว่านเอาปลาตะเพียนให้แน่เนี่ย
โบพี่นี่กับบ้าน
โอ้
เบิก
มาแล้วพอแล้วให้คันหนึ่งพอยกไปเลย เออ นั่นแหละปลาเผือกนี่นั่น
เอาจิตออกมา
โอ้โหเดี๋ยวแกล้งหัวดำอ่ะ น้องกันเบื้องนี่เดี๋ยวแกล้งหัวดำวะ เออแกล้งหัวดำอ่ะ หัวดำ อันนี้แกล้งหัวดำอ่ะ ว้าวปลาตะเพียนบักใหญ่เลยมึงเนี่ยฮัน โอ้เหี่ยมันอยู่ในป่าเหมือนเด้นี่ นี่มันอยู่ในป่าเนี่ยมีแก้งหัวดำเห็นบ่นั่นน่ะ แบบอยู่หน้าผากมันสีดำเหมือนประมาณ กับมึงปลาตะเพียนตัวบักบิ๊กเลย มึงพุ่นล่ะปาดบักหลายเนาะ
เอาแหมาว่านตอนเดี๋ยวลงเฮ็ดอันนี้ซอย
อ๋อไปใส่ เดี๋ยวก็ตกลงไป
ตกบ่ยากนะทุ่งใหญ่
อ๋อ
ใกล้ร้อยห้ามาได้
น้อยตามมาเด้ <laughs> ร้อยเลยเลยหัวจมลงพื้นก้นโพเด้ ครับครับกินกันบ่ ครับ
ย้ายเลียอยู่ไหนล่ะ ใจสวยมาก บ้านยาย